5, 4, 3, 2, 1.
มาแล้วครับ สุดขั้นสุดของ Air DAIKIN รุ่น Zetas ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาว และมีฟังก์ชันดีๆอีกมากมาย คลิปนี้มีคำตอบไปชมกันครับ สวัสดีครับ ผมสมัครชัยกุญปา Power Buy Guru รู้จริงเรื่องสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที จาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าอากาศเมืองไทยนะครับ มันไม่ได้ร้อนธรรมดานะครับ มันจะมีร้อนและก็ร้อนมาก วันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของสินค้า Air DAIKIN รุ่น Zetas ครับ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากเลยนะครับ เชิญเลยครับ Air DAIKIN นะครับ รุ่น Zetas นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการรวม เทคโนโลยีนะครับ อย่างลงตัวนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ในส่วนของ เทคโนโลยีในส่วนของสตรีมเมอร์นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้เป็น เอกสิทธิ์เฉพาะนะครับ จาก Daikin นะครับ ที่ เป็นเทคโนโลยีอิเล็กตรอนไฟฟ้านะครับ ช่วยสลาย ไวรัสโคโรนานะครับ อย่างได้ผลนะครับ 99% นะครับ โดยเราได้ไปทดสอบนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ เทคโนโลยีสตรีมเมอร์ตัวนี้ฮะ นะครับ จาก มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ในวันที่ 18 มิถุนายน 64 นะครับ ใช้เวลาทดสอบนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ ช่วยจัดการไวรัสโคโรนานะครับ อย่างได้ผลนะครับ ถึง 99.9% เลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้นะเป็นการผสมผสานระหว่าง แอร์นะครับ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตัว DAIKIN Zetas ตัวนี้นะครับ นะเป็น แอร์ที่ลงตัวมากๆนะครับ มาดู นะครับ เทคโนโลยีต่อมานะครับ ในส่วนของ Enzyme Blue นะครับ เป็นแผ่นฟิลเตอร์นะครับ ที่กรองได้ทั้งฝุ่นละเอียด ฝุ่น PM 2.5 นะครับ แล้วก็ยับยั้งเชื้อโรคได้ด้วยนะครับ เป็นแผ่น สีฟ้านะครับดูข้างในนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ตัวนี้เทคโนโลยีต่อมานะครับ เป็นเทคโนโลยีของ Hybrid Cooling นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ก็คือจะ ปรับลด ความชื้นอัตโนมัตินะครับ ให้อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่มี โดยไม่มีผลกระทบต่ออุณหภูมิภายในห้องนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของฟังก์ชันต่อมานะครับ ในส่วนของ Convenient Control นะครับ Built-in Wi-Fi นะฮะตัวนี้ควบคุมการทำงานระยะไกลนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ควบคุมด้วยผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับสมมติว่าเราจะ เข้ามาบ้านนะครับ แล้วก็ ตั้งเวลาว่าให้แอร์เย็นภายใน 15 นาทีก่อนถึงบ้าน 20 นาทีนี้เราก็ control ได้หมดเลยนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ สำหรับแอร์ Daikin Zetas ตัวนี้นะครับ เป็นแอร์ที่นะครับ เน้นย้ำนะครับในส่วนของ การประหยัดไฟนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่อินเวอร์เตอร์เบอร์ 5 ธรรมดาครับ แต่เป็น อินเวอร์เตอร์เบอร์ 5 3 ดาวนะครับ ด้วยค่าประสิทธิภาพ SEER นะครับ 24.7 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับค่าไฟฟ้า นะครับประมาณ 3,979 บาทต่อปีนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ารุ่นใหม่เลยนะครับ ในส่วนของ คอมเพรสเซอร์นะครับรับประกัน 5 ปีนะครับ แผงคอยล์เย็น แผง PCB Inverter นะครับ แผงคอยล์ร้อนนะฮะก็ รับประกัน 3 ปีนะครับ แผง คอยล์ร้อนตัวนี้ก็จะนะครับบางนะครับค่อนข้างจะบางตัวนี้สำหรับลูกค้าที่พื้นที่ ใช้สอย น้อยนะครับ นอกบ้านน้อยแคบนะครับ เป็นคอนโดเป็นอะไรเนี่ยตัวนี้ นะครับ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ว่าเป็น ดีไซน์ที่ บางนะครับ ในส่วนของ Zetas ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบตาอัจฉริยะนะครับ ตรวจสอบ นะครับ ให้ทิศทางลม นะครับ ให้แอร์โดนตัวไม่โดนตัวเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ปรับอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ควบคุม นะครับ สมมติว่าเราไม่มีคนอยู่ในห้องเนี่ยนะครับ ก็จะปรับ นะครับ ประหยัดพลังงาน ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันนี้ด้วยครับ ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรีวิว นะครับ Air DAIKIN Zetas Inverter นะครับ รุ่นนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้านะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ลูกค้าสนใจสินค้านะครับของเรานะครับ ติดต่อที่ Power Buy ได้ทุกสาขานะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางติดต่อกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Line นะครับ หรือว่า Facebook หรือว่า Call Center ครับ 1324 กิ้งเดียวจบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอนศรีสมัครชัยพยปานะครับ จาก Power Buy Center World ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ นะครับ โอกาสหน้านะครับ ผมจะนำคลิปดีๆมานำเสนอกับลูกค้าทุกท่าน ตลอดปีครับ สวัสดีครับ